เอา นี่เดี๋ยวเราจะวางหินนะครับ
สวยเลย
อันนี้ดูตัวยิงนะก่อนนี่นี่
นี่ถ้าเป็นกาวนะโอ้ไม่ต้อง
มิวอกกี้นะครับตัวยิงแดบอันนี้ยิงตามนี้เลยอันนี้ก็ยิงเป็นเส้นเส้นมังตรง อ่า
ง่ายได้เลย
บอกนี้เท่าไหร่วะเวท จำไม่ได้ ห้าห้าพันกว่า อันนี้ก็จะมีแบบปรับรอบได้
โทนี่สตาร์คเออเขาเรียกโทนี่สตาร์ค
นี่มึงขโมยเงินเมียงไปซื้อบ้างเปล่าเนี่ย ฮะเมียงรู้ไหมเนี่ยซื้อของพวกเนี้ยเมียรู้ป่ะ
ไม่เมียรู้บอกว่าห้าร้อยพันหนึ่ง
นี่น่าจะบอกประมาณสักพันห้า
อ่านี่เมียเมียวิทย์ฟังไว้ เมียวิทย์ฟังไว้นะเดี๋ยวส่งให้เมียวิทย์ดูอ่ะ
ได้เลยพันห้าเนี่ย เนี่ยเนี่ยเพิ่มเลย อนุมัติพันห้า
ผมว่ามัน พันห้ามันก็น่าจะเหมาะสมอยู่เหมือนกัน
เดี๋ยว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 ปรับก่อนปรับก่อน ปรับแสงก่อน
เดี๋ยว
เข้ามาทางนี้
อ๋อได้ได้ได้
เพราะมันไฟไฟ
อ๋อได้ได้ เราเรากลับกลับตัวก่อนกลับตัวก่อน
เฮ้ยข้างนอกเสียงเบาๆหน่อย เราถ่ายคลิปดู หนักไหม ฮะ หนักไหม
ไม่หนักหรอก
เออไม่หนักก็ถือไว้ก่อน จริงๆแล้วกล้องมันพร้อมมาแล้วล่ะเอา ลง ลงเลย
กลับตัวครับกลับตัว
ใช้วางชิดทางนู้นก่อนแล้วค่อยลง
เอามา
เดี๋ยวลงมันยังมันยังขยับได้ไม่เป็นไรกามันยังไม่แห้งขยับได้
ปล่อยแล้วนะโอเค
อ่า
พี่กี้รับหน่อย เอาชิดมุมไปแล้ว
อันนี้ก็ติดบัวลงไป บัวก็ช่วยในเรื่องของผนังกันผนังเลอะเทอะนะครับ
โอเคครับ
แล้วเก็บงานด้วย จริงๆบัวก็ช่วยในการเก็บงานด้วยบางทีตรงนั้นเราเราเว้าหรืออะไรพวกเนี้ยตัวนี้มันก็จะทาไปไอ้นั่นเดี๋ยวรอแห้งแล้วค่อยเช็ดก็ได้ หรือเช็ดไปเลยก็ได้นะ
เอาเอาเอาข้างนู้นเขาอ่ะ
เออ
ตัวนี้เป็นตัวฟรี
อืม มันมันต้องดันได้เวลาตกเนี่ยต้องต้องดันตรงนี้ข้างหน้ามันมีตัวที่ไหน